สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ หนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวความสยองขวัญใน อี พี นี้ครับบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่หอพักในวิทยาลัยแห่งหนึ่งจังหวัดมหาสารคาม ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อวิทยาลัยแห่งนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันได้ใน อี พี นี้ เพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น จริง และเป็นเรื่องที่โด่งดังมากครับในสมัยนั้น เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่งจะเกิดนะครับแต่ว่ามันเกิดมาหลายปีแล้วซึ่งเรื่องต่อไปนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหอพักหญิงที่วิทยาลัยแห่งนี้ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันครับ จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์ผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่เป็นคุณครูสอนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งนั้นนั่นแหละครับ ผมขออนุญาตใช้นามสมมติว่าครูโจ้ก็แล้วกัน เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ครูโจ้กับภรรยา ได้ย้ายเข้ามาบรรจุที่วิทยาลัยแห่งนี้กันใหม่ๆซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้ครับผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกัน เป็นวิทยาลัยที่มีพื้นที่หลายร้อยไร่ครับมีลำห้วยผ่ากลาง ตอนสมัยที่มาบรรจุใหม่ๆนี้ครับภรรยาของครูโจ้เนี่ยแกจะต้องมาคุมหอพัก ซึ่งเป็นการคุมหอพักกับอาจารย์ใหม่อีกคนหนึ่งเช่นเดียวกัน และเขาก็จะมีห้องให้สำหรับอาจารย์ด้วยครับเป็นห้องพักแบบเป็นสัดเป็นส่วนเลย มีห้องน้ำในตัวไม่ไปปะปนกับนักศึกษาอยู่ในหอนี้ หอนี้เนี่ยจะเข้มงวดเรื่องผู้ชายครับห้ามผู้ชายเข้ามาในหอพักโดยเด็ดขาด ถ้าญาติผู้ใหญ่จะมาเยี่ยมเนี่ยเขาจะจัดซุ้มเอาไว้ให้หอจะปิดตอนหกโมงเย็น ยกเว้นแค่ช่วงสอบเท่านั้นแหละครับที่เวลาเนี่ยจะเลื่อนไป นักศึกษาส่วนมากเนี่ยจะใช้บริการห้องสมุดครับแล้วห้องสมุดเนี่ยก็จะเลื่อนเวลาปิดไปเช่นเดียวกันทำให้หอพักเนี่ยครับก็ต้องเลื่อนเวลาปิดไปด้วยเพราะว่านักศึกษาหลายคนครับไปอ่านหนังสือสอบกันที่ห้องสมุดกว่าจะกลับมาถึงหอเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควร ชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะเป็นส่วนที่พักอาศัย ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับมันจะมีลานซักล้างมีห้องสังสรรค์อะไรเนี่ยแยกจากหอพักอย่างชัดเจน สมัยที่ไปบรรจุกันใหม่ๆนี้ครับเป็นช่วงเปิดเทอมแรก ฝนปีนั้นเนี่ยตกหนักมากครับเพราะว่ามีมรสุมใหญ่เนี่ยพัดถล่มภาคอีสาน น้ำในห้วยของวิทยาลัยเนี่ยมันก็ขึ้นสูงมากกว่าทุกปี หอพักเนี่ยต้องปิด อาจารย์ที่มีไม่กี่คนในวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องไปหาที่พักอื่นกันอาศัยกันก่อนนักศึกษาที่อยู่ในหอนี้ก็เช่นเดียวกันครับบางคนเนี่ยต้องกลับไปที่บ้านของตัวเองหรือบางคนเนี่ยก็ต้องไปอาศัยอยู่กับเพื่อน น้ำเนี่ยท่วมอยู่เป็นเดือน ไม่มีใครเข้าไปที่หอนั้นได้เลย หลังจากที่น้ำเริ่มลดลงครับ วิทยาลัยเนี่ยก็เกณฑ์คนงานเข้าไปทำความสะอาด คนงานกลุ่มแรกที่เข้าไปเนี่ยก็ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนเลยแหละครับเพราะว่าตอนที่เข้าไปทำความสะอาดวิทยาลัยรวมไปถึงหอพักหอนี้ด้วยเนี่ย ปรากฏว่าตอนที่มาทำความสะอาดที่หอพักหญิงหอนี้ครับ มีคนไปเจอกับกลิ่นเน่าที่รุนแรง ทีแรกคิดว่ามันเป็นหมาครับ คิดว่าหมาเนี่ยจมน้ำตาย และมันก็ติดเข้ามาอยู่ในใต้หอ แต่ยิ่งเข้าใกล้กลิ่นนั้นเนี่ย มันยิ่งเริ่มรุนแรงครับ ต้นตอของกลิ่นเนี่ยมันมาจากบริเวณห้องน้ำ ปรากฏว่า มีคนไปพบต้นตอของกลิ่นนั้นที่ตามหากันมาเนี่ย นั่นก็คือ เป็นศพของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ขึ้นอืดเต็มที่ น้ำหนองเนี่ยไหลปนกับเลือดเต็มพื้นห้องน้ำเลย ทั้งแมลงวันทั้งหนอนเนี่ยไต่กันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเต็มศพไปหมด เดือดร้อนกู้ภัยเนี่ยต้องมานำร่างศพนี้ครับออกจากหอพัก ตำรวจเนี่ยก็มาทำคดีกันครับเขาก็สันนิษฐานประมาณว่า น่าจะเป็นชาวบ้านที่จมน้ำเสียชีวิตและศพเนี่ยก็ได้พัดเข้ามาติดอยู่ในหอพักนี้ ทำให้กำหนดการของการเปิดหอนี้ต้องเลื่อนออกไปครับเพราะเนื่องจากว่า กลิ่นเน่าเนี่ย มันเหมือนกับได้ฝังเข้าไปอยู่ในทุกอนูของผนังอาคารไปแล้ว เรื่องนี้เนี่ยผู้บริหารครับขอให้ช่วยปิดข่าวนี้เอาไว้แม้กระทั่งอาจารย์บางคนเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่ามันมีเรื่องของศพที่ลอยมากับน้ำแล้วมาติดอยู่ตรงหอพัก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้บริหารขอให้ปิดเอาไว้แค่กลุ่มนี้แหละครับที่เข้ามาทำความสะอาดเนี่ยขอให้เรื่องนี้จบไว้ครับเพราะว่ากลัวเด็กจะกลัวผีวันนั้นเนี่ยวุ่นวายมากครับนักการภารโรงหลายๆคนที่เตรียมจะมาทำความสะอาดหอเนี่ยบางคนเนี่ยถึงกับอ้วกเลยครับเมื่อได้กลิ่นกลิ่นนั้น ตำรวจกับมูลนิธิเนี่ยก็ต้องพากันย้ายศพออกไป แต่ปรากฏว่าไม่มีใครทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านเลยครับศพผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวบ้าน บ้านของเธอเนี่ยอยู่ตรงหมู่บ้านต้นห้วยครับ ไม่มีร่องรอยการทำร้ายหรือการข่มขืนคิดว่าน่าจะพลัดตกน้ำตายครับเวลานั้นเนี่ยน้ำมันเชี่ยวมากคงจะจมน้ำตาย แต่ที่มันน่าแปลกคือ ทำไมศพของเธอมันถึงมาติดอยู่ในห้องน้ำใต้หอพักนี้ ซึ่งถ้าจะเข้ามาได้เนี่ยมันต้องลอยผ่านประตูหอมา ประตูหอก็ไม่ได้กว้างอะไรมากครับ แต่ศพเนี่ยลอยเข้ามาติดด้านในได้อย่างไรก็ไม่มีใครรู้ ที่มันน่าเห็นใจไปกว่านั้นคือ บรรดาญาติๆของผู้เสียชีวิตนี้ครับเป็นชาวบ้านจนๆไม่มีใครมาทำพิธีไสยศาสตร์ในสถานที่ราชการแม้แต่คนเดียวเลย ยิ่งเป็นหอพักด้วยแล้วเนี่ยยิ่งยากครับเพราะมันต้องทำเรื่องหลายขั้นตอนมากครับในการขอเข้ามาสถานที่ตรงนี้ เรื่องหลอนๆเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นครับหลังจากที่ตำรวจได้ย้ายศพออกไป และไม่ได้อัญเชิญดวงวิญญาณ คนแรกที่ได้พบเจอเนี่ย นั่นก็คือภรรยาของครูโจ้นี่แหละครับ ภรรยาของครูโจ้เนี่ยเธอเป็นอาจารย์คุมหอ แล้วหอที่ว่านั้นก็คือหอพักแห่งนี้นี่แหละครับ ไม่ได้มีใครบอกกับเธอถึงเรื่องที่มีศพเนี่ยมาติดอยู่ใต้หอ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับภรรยาของครูโจ้ครับแกจะยุ่งๆเรื่องการย้ายของหนีน้ำและบวกกับว่าวิทยาลัยเนี่ยเขาขอปิดข่าวเอาไว้ แม้แต่อาจารย์บางท่านเนี่ย ก็ไม่ได้รู้ครับว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น เธอเนี่ยได้เล่าให้ฟังครับ ว่าแทบทุกวัน เวลาเธอใกล้จะหลับ หรือเธอหลับไปแล้วเนี่ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มีใคร มาดึงนิ้วเท้าเธอเล่นครับ แม้กระทั่งห่มผ้าไปแล้วเนี่ย มันยังมีความรู้สึกเหมือนกับมือมือนั้นนะครับ มาจับตรงนิ้วเท้าแล้วก็ดึงผ้าห่มขึ้น อารมณ์ประมาณว่าเราดึงนิ้วเล่นเหมือนดึงข้ออย่างเงี้ยครับความรู้สึกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกๆคืน จนภรรยาของครูโจ้ครับเริ่มที่จะกลัวเลยขอให้เขาเนี่ยพาไปหาของขลังตามวัดต่างๆในอำเภอ มาบูชา ซึ่งหลังจากที่นำของขลังอะไรมาแล้วนี่แหละครับ เรื่องแปลกๆเนี่ยก็ไม่ได้เจอ อาจจะเป็นเพราะว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ย อาจจะกลัวหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยภรรยาของครูโจ้เนี่ยบอกว่าไม่ได้เห็นมาเป็นตัวๆเหมือนกับนักศึกษาคนอื่นๆ อาจจะเป็นเพราะว่าดวงวิญญาณเนี่ยเพียงแค่ต้องการจะบอกว่าเขานั้นยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า นักศึกษาหลายๆคนที่เจอครับต้องบอกเลยว่าเป็นการเจอที่แบบหนัก หนักถึงขั้นสยองกันไปทั้งหอเลยแหละครับ เรื่องแรกที่นักศึกษาหลายๆคนได้พบเจอกันเนี่ย ส่วนมากแล้วจะได้กลิ่นก่อนเลยครับ เป็นกลิ่นศพ ที่มันปะปนฟุ้งกระจายอยู่เต็มพื้นที่ทุกอนู แต่กลิ่นนี้มันแปลกมากครับ มันไม่ได้เหม็นทั้งหอแต่มันเลือกเหม็นเฉพาะจุด บางจุดเนี่ยจะหนักก็คือตรงห้องน้ำนี่แหละ กลิ่นนี้เนี่ยมันจะแรงมากครับโดยเฉพาะบริเวณห้องน้ำชั้นล่าง กลิ่นมันแรงจนชนิดที่เรียกได้ว่านักศึกษาหลายคนเนี่ยได้แจ้งกับฝ่ายอาคารถึงต้นตอของกลิ่นนั้น ว่ามันอยู่ตรงห้องน้ำนี้ อยากให้วิทยาลัยเนี่ยนะครับช่วยมาดูหน่อยครับว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร ตอนนั้นเนี่ยวิทยาลัยรู้ครับ ว่ากลิ่นที่นักศึกษาหลายคนได้กลิ่นเนี่ย มันคือ กลิ่นศพของผู้หญิงคนนั้นที่ขึ้นอืดมานาน แต่พวกเขาเนี่ยก็ทำเป็นให้นักศึกษาไม่รับไม่รู้อะไรครับก็แกล้งๆทำเป็นเหมือนกับมาหาดูต้นตอแต่ก็ไม่พบครับก็บอกนักศึกษาว่าสงสัยจะเป็นกลิ่นพวกน้ำเน่าเสียเนี่ยมันอยู่ตรงใต้ดินละมั้ง ความรุนแรงเนี่ยมันค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะนอกจากกลิ่นศพแล้วเนี่ย มันยังมีเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ตอนแรกคิดว่าเป็นนักศึกษาขี้เหงา คิดถึงบ้านร้องห่มร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่หรือมีนักศึกษาบางคนเนี่ยอกหักหรือเปล่าที่ร้องห่มร้องไห้ได้ขนาดนี้ มันก็มีบางคนครับที่ไม่รู้เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พยายามหาต้นตอของเสียงร้องไห้นั้น แต่พยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ เพราะว่าเสียงเสียงนี้เนี่ย มันเป็นเสียงร้องไห้ที่ดังก้องไปแทบทุกจุดในหอ บางครั้งก็จะมีเสียงเศร้าๆครับพูดเป็นคำพูดประมาณว่า อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน เป็นเสียงพูดปนกับเสียงร้องไห้ เสียงเนี่ยจะดังมากในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเด็กบางส่วนเนี่ยจะกลับบ้านบางส่วนที่ยังอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงนี้ดังขึ้นในช่วงตอนดึกๆนักศึกษาหญิงบางคนครับได้เล่าถึงประสบการณ์สุดหลอนให้ฟังว่า มีครั้งหนึ่งครับที่นอนอยู่ ครั้งนั้นเนี่ยนอนอยู่บนเตียงกับเพื่อนสองคน เขานั้นเนี่ยนอนหันหลังให้กับเพื่อนแล้วหันหน้าเข้ากำแพง ในระหว่างที่กำลังนอนไปนี้ครับ มันมีความรู้สึกเหมือนว่าเพื่อนเนี่ย เอาหน้ามาซุกตรงหลัง แล้วก็หายใจรดต้นคอเธอหนักมาก เธอเนี่ยต้องตื่นมาเลยครับเพราะว่าลมหายใจของเพื่อนที่หายใจรดต้นคอเธอนี้ มันเหม็นแบบกลิ่นเหม็นเน่ามาก ในจังหวะนั้นเนี่ยเธอก็เอื้อมมือครับจะไปผลักเพื่อนให้มันออกไปครับตอนที่มือของเธอเนี่ยเอื้อมไปแตะสัมผัสร่างของเพื่อนเนี่ย รู้ได้ทันทีเลยครับว่ามันไม่ใช่เพื่อน เพราะมันเป็นความรู้สึกว่า ร่างที่เธอสัมผัสเนี่ย มันเปียกแล้วก็เย็นมาก พอมือเธอแตะปุ๊บเนี่ยเธอตกใจตื่นขึ้นมาเลยครับ แล้วก็หันไปดูตรงที่นอนเนี่ย เห็นว่าเพื่อนครับนอนหันหน้าไปอีกฝั่ง เธอกับเพื่อนเนี่ยนอนหันหลังชนกัน ทำให้เธอนั้นรู้ทันทีเลยครับว่าไอ้ความรู้สึกที่เธอสัมผัสได้สักครู่นี้เนี่ย ไม่ได้ไปสัมผัสโดนตัวเพื่อนอย่างแน่นอนเพราะมันทั้งเปียก ทั้งเย็น คืนนั้นเนี่ยไม่กล้านอนครับรีบปลุกเพื่อนขึ้นมาแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเธอเจออะไร หลายคนครับที่พักอยู่หอนี้ มักจะได้เห็นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่เดินอยู่หน้าห้องน้ำบ้าง หรือบางทีเนี่ยลงมาเข้าห้องน้ำ จะได้ยินเสียงคนเข้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง หรือในระหว่างบางทีเข้าห้องน้ำไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าห้องครับ หลังจากที่เปิดประตูออกไป ก็ไม่พบเจอใครเลย จนบางทีเวลาปวดหนักปวดเบาเนี่ย นักศึกษาหลายๆคนจะไม่มีใครกล้าลงมาคนเดียวครับ มักจะชวนกันมาหลายคนเลย พักหลังๆมาเนี่ยพอเหตุการณ์สยองมันเริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆครับบางคนเนี่ยก็เล่าให้กับพ่อกับแม่ได้ฟังพ่อกับแม่บางคนเนี่ยก็ให้ของขลังติดตัวมาครับเพราะว่าอยู่หอนี้เนี่ยถ้าไม่มีของขลังนี่อยู่ไม่ได้จริงๆ เหตุการณ์สยองขวัญมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ได้ยินเสียงมีกลิ่นหรือเรื่องหลอนๆที่เจอตอนที่นักศึกษาคนหนึ่งที่เอามือไปจับสัมผัสเพื่อนแล้วมือเปียกนี่แหละครับ มันยังมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มใหญ่ ที่ได้พบเจอเรื่องประหลาดครับ ผมจะเล่าให้ฟังประมาณอย่างนี้ครับว่าหอพักนี้เนี่ยเขาจะปลูกต้นประดับเอาไว้เป็นพุ่มไม้เป็นต้นเข็มครับปลูกเป็นแนวยาวตลอดหน้าหอเลย แล้วต้นเข็มนี้ครับมันก็แห้งตายเพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันจะเหลือแต่เป็นโคนต้นครับแล้วก็จะมีต้นมะพร้าวสูงๆใหญ่ๆเนี่ยขึ้นยืนต่างหากที่สามารถผ่านอุทกภัยนั้นมาได้ วันนั้นเป็นวันที่ใกล้สอบครับ หอเนี่ยปิดดึก พอนักศึกษาส่วนหนึ่งเนี่ยไปอ่านหนังสือเตรียมสอบที่ห้องสมุดพอห้องสมุดปิดครับนักศึกษาก็ต้องเดินทางกลับมาอ่านกันที่หอต่อ ตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มนักศึกษาหญิงครับประมาณสิบคนได้เนี่ยเดินกลับมาจากห้องสมุดเลี้ยวขวาเข้าหอกัน ปรากฏว่าตอนที่พากันเดินเข้ามานี่แหละครับเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ย ก็พากันเห็นมาแต่ไกลเลยครับสายตาเกือบสิบคู่เนี่ย เห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ วิ่งอยู่บนกอต้นเข็มครับวิ่งไปมาวิ่ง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 แล้วก็กระโดดหายไปในมุมมืดตรงท้ายหอ นักศึกษาตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจกันครับจนมีบางคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วหนังสือดังหาไม่อ่านมาเล่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็สอบตกหรอก พอได้ยินอย่างนั้นครับก็พากันหัวเราะกันตามไป หลังจากนั้นเนี่ยก็พากันขึ้นไปเก็บข้าวเก็บของบนห้องกันแล้วก็เตรียมตัวจะลงมาอาบน้ำครับในระหว่างที่กำลังอาบน้ำกันอยู่นี้ มันก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับพูดขึ้นมาได้ครับว่า เออ เมื่อกี้อะตอนที่เราเดินกลับมา ผู้หญิงคนนั้นที่เห็นน่ะ ขึ้นไปวิ่งบนกอต้นเข็มได้ยังไงวะ คราวนี้ครับพอเพื่อนจุดประเด็นขึ้นมา ทุกคนตอนนั้นที่กำลังอาบน้ำอยู่เนี่ยขนสู้ไปทั้งตัวเลยครับหลายคนเนี่ยกลัวจนร้องไห้ออกมา คืนนั้นทุกคนเนี่ยพากันมาซุกกันอยู่ในห้องห้องเดียวครับไม่มีใครกล้ากลับไปนอนห้องใครห้องมันเลย พากันนอนรวมตัวอยู่ในห้องห้องเดียวเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะเห็นว่าใครนั้นไปวิ่งอยู่บนกอต้นเข็มได้ เรื่องสยองขวัญเนี่ยมันก็เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับห่างกันไม่กี่วัน วันนั้นเป็นวันสอบวันสุดท้ายของวิชาพื้นฐาน นักศึกษาประมาณ สามสี่ คนครับ ไม่รู้เรื่องครับว่ากลุ่มแรกเนี่ยโดนผีหลอกไปแบบนี้ ก็กลับมาเข้าหอในเวลาดึกเหมือนกัน กลุ่มนี้เนี่ยเดินกลับมา เห็นครับว่ามีใครบางคนเนี่ยยืนอยู่ตรงใต้ต้นมะพร้าวนั้น ก็เลยสะกิดเพื่อนครับว่าเธอเธอดูสิดูสิใครยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวก็ไม่รู้ นักศึกษาสี่คนนี้ครับ ก็พากันจ้องดูว่าใครกันไปยืนอยู่ตรงนั้น และสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นแทบจะก้าวขาไม่ออกนั่นก็คือ ผู้หญิงที่พวกเธอเห็นนะครับที่ว่าไปยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนี้ ร่างเนี่ยค่อยๆปีนต้นมะพร้าว ร่างนี้ปีนขึ้นไวกว่าลิงอีกครับ ค่อยๆปีนขึ้นไปปีนไปจนถึงยอดมะพร้าวหลังจากนั้นนี่ก็กระโดดครับจากต้นมะพร้าวครับร่วงลงมาเสียงดังตุ๊บ แล้วร่างนี้ครับก็ลุกขึ้นแล้วก็ไต่ขึ้นไปบนต้นมะพร้าวใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ดีดตัวลงมาตรงต้นมะพร้าวดังตุ๊บ ทำแบบนี้ครับซ้ำไปประมาณ สามสี่ รอบ สามสี่ รอบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวกระโดดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวกระโดดอยู่อย่างนั้น จนพวกเธอเนี่ยกรีดเสียงดังออกมาเลยครับกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยโชคร้ายมากเพราะว่าสองคนนี้นะครับสลบอยู่ตรงนั้น อีกสองคนเนี่ยพากันกรีดเสียงดังจนคนในหอนะครับต้องตื่นขึ้นมาดูครับพากันวิ่งกรูเข้ามาดูรวมไปถึงภรรยาของครูโจ้ด้วยครับที่เป็นครูประจำหอตอนนั้นก็ต้องลงมาดูครับว่าตอนนั้นเป็นครูเวรเฝ้าหอยามที่หน้าประตูเนี่ยก็เปิดรถพยาบาลครับวิ่งเข้ามารับนักศึกษากลางดึกเลยพานักศึกษาเนี่ยครับไปส่งที่โรงพยาบาลเพราะว่านักศึกษาสองคนเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยถึงขั้นหมดสติไปเลย เรื่องนี้เนี่ยมันดังมากครับแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะปกปิดนักศึกษาได้แล้วแล้วมันก็เดือดร้อนกันไปทั้งวิทยาลัยเลยมีการประชุมลับกันเกิดขึ้นครับระหว่างกรรมการหอพักกับอาจารย์ประจำหอแล้วก็มีอาจารย์ผู้ใหญ่ที่มีความเห็นว่า เราควรจะให้หมอธรรมหรือร่างทรงผีฟ้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ย มาเชิญวิญญาณผู้หญิงคนนั้นไป อย่างน้อยๆเนี่ยพาไปอยู่วัดก็ยังดี จนกระทั่งได้มีการว่าจ้างหมอผีครับมาจัดการเรื่องเรื่องนี้หลังจากที่หมอผีทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณอะไรเสร็จเนี่ยก็ได้นิมนต์พระครับมาปะพรมน้ำมนต์เป็นขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษาแล้วก็ครูบาอาจารย์รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องด้วย นับตั้งแต่วันนั้นมาที่มีการทำพิธีเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีนักศึกษาคนไหน ได้เห็นกับดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นอีกเลย เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยครูโจ้กับภรรยาครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วเป็นตำนานที่เล่าขานกันโจษจันมากครับโดยเฉพาะคนที่เคยอยู่ในเวลานั้น มันเป็นเหตุการณ์ที่ชวนสยองขวัญมากเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วล่ะครับปัจจุบันเนี่ยครูโจ้บอกว่าดวงวิญญาณผู้หญิงโชคร้ายคนนั้นเนี่ยน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีที่สูงขึ้นไปแล้วแหละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยแห่งนั้น ใครจะไปคิดล่ะครับว่าศพที่ลอยมากับน้ำเนี่ยแล้วมาติดอยู่ใต้หอพักจนเป็นเรื่องเป็นราวหลอนขนาดนี้ นับว่าเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญมากๆเลยแหละครับแค่คิดตามเนี่ยก็หลอนแล้วล่ะครับผมว่าช็อตที่นักศึกษาหญิงเนี่ยเอื้อมมือไปผลักเพื่อนที่เอาหน้ามาเกยหลังเนี่ยอันนี้เนี่ยช็อกสุดเลยแหละครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดคุณนอนอยู่กับเพื่อนแล้วเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมันมีความรู้สึกว่าใครก็ไม่รู้มาหายใจรดต้นคอแล้วกลิ่นลมหายใจเนี่ยเป็นกลิ่นที่เหม็นจนคุณอยากจะเอามือไปผลักเนี่ย และตอนที่มือคุณไปสัมผัสโดนกับร่างร่างนั้นและมันเป็นความรู้สึกที่เปียกแล้วเย็นเนี่ยมันจะสยองขวัญขนาดไหนนะครับแค่ผมคิดตามเนี่ยผมก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วครับนี่ถ้ากล้องจับได้เนี่ยจะรู้เลยครับว่าผมเป็นขนลุกจริง เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าวิทยาลัยไม่อัญเชิญดวงวิญญาณออกไปครับ ปัจจุบันเนี่ย ยังคงจะมีการพบเห็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นที่เป็นศพลอยตามน้ำมาติดใต้หออย่างแน่นอนครับเพราะว่าดวงวิญญาณของเธอเนี่ยน่าจะเฮี้ยนมากๆเลยแหละครับเพราะฟังจากเรื่องที่ครูโจ้เนี่ยเล่าให้ฟังแล้วนะครับมีแต่เหตุการณ์ที่สยองไม่น้อยเลย หรือบางทีแล้ว เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะยังไม่หายไป น่าจะมีนักศึกษาบางคนเนี่ยพบเจออยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าใครได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วอาศัยอยู่ที่หอพักหญิงในวิทยาลัยที่มหาสารคามเนี่ยลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับ ว่าคุณนั้น ได้เจอ หรือได้เห็นอะไรแปลกๆตอนที่อยู่ที่หอพักแห่งนี้หรือไม่ ยังไงแล้วนะครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยหรือถ้าเกิดว่าคุณได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดเรื่องสยองขวัญในปีนั้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ให้เพื่อนได้อ่านเช่นเดียวกันนะครับว่าในปีนั้นเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนั้น เป็นเหตุการณ์ที่ครูโจ้และภรรยาเนี่ยได้พบเจอมาจริงๆสมัยที่เป็นครูครับสอนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งนั้น ยังไงแล้วนะครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับใครมีประสบการณ์หลอนๆสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook nuenglc ครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์คำว่า หนึ่ง แอล ซี เอ็น ยู อี เอ็น จี แอล ซี หลังจากนั้นเนี่ยทักข้อความส่งเรื่องราวของคุณมาได้เลยครับผมยังรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ เอาเป็นว่าใครที่ฟังอยู่ในหอพักแห่งนี้นะครับ ถ้าในค่ำคืนนี้คุณนอนนอนอยู่ และมีความรู้สึกเหมือนกับมีใครมาหายใจรดต้นคอคุณ อย่าเผลอเอามือไปผลักออกละครับ เพราะไม่แน่อาจจะเป็นร่างของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นไปได้ สวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.